rollei35s นะครับ ตัวนี้มีปัญหา น่าจะ ประกอบมา ไม่ถูกอะไรสักอย่าง คานเลื่อนฟิล์มมันไม่ดีดกลับนะครับ กลับมาได้ครึ่งทางแล้วมันก็ไม่ไปต่อเหมือนสปริงไม่มีแรงอาจจะต้อง ใส่สปริงไม่ครบรอบนะครับ แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับอาการ คานเลื่อนฟิล์มค้างนะครับ เด้งแล้ว ก็ ถอดหรือประกอบใหม่นะครับ